ด่วน.ด่วน.ด่วนครับทุกท่านเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะรอเพื่อนก่อนนะครับ รอเพื่อนก่อนนะครับจะได้จะได้คุยทีเดียว รอเพื่อนก่อนนะครับจะได้คุยทีเดียวครับนะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่บางปะโอนกุ๊บกุ๊บคาเนียทุกทุกท่านครับวันนี้ด่วน.ด่วน.ด่วนโคตรมีความสุขที่จะได้ไปเที่ยวใต้นะครับทุกท่าน พี่จะพาไปล่องใต้ไปเที่ยวทะเลดูเรือตั้งเกดำดูปะกะหลัง เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะที เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะครับรอเพื่อนก่อน รอเพื่อนก่อนครับรอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนนะครับ รอเพื่อนก่อนนะจะได้คุยเดียว เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนเนาะจะได้คุยเดียววันนี้มีมีอัปเดตข่าวหลายเรื่องครับที่ต้องคุย เอฟ ซี ครับก็อัปเดตข่าวหลายๆเรื่องเนาะก็ คุย เอฟ ซี หน่อยสัญญาณดีไหมครับสัญญาณน่าจะดีนะเพราะว่ามันกระตุกเมื่อกี้นี้นะครับก็เลย มาขึ้นพูดคุยกับ เอฟ ซี นิดนึงนะครับเพราะว่า อ่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์หลายวันแล้วก็เลยมาขึ้นนิดนึงนะครับทุกคนนะครับนะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนครับจะได้คุยทีเดียววันนี้มีหลายประเด็นมีหลายเรื่องที่ต้องคุยกันนะครับก็มีข่าวหลายข่าว ที่อยากจะนำเสนอให้กับ เอฟ ซี พ่อแม่บางโอน นะครับ เราเพื่อนกันเนาะ วันนี้นะครับก็จะเปิดตัวนะครับคนที่ ไม่รู้จะขอบคุณแกยังไงเนาะเปิดตัวผู้ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังนะครับ นะครับ พี่แม่พี่แม่สวัสดีครับพี่แม่มาคนแรกเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับวันนี้นะครับ ก็มีข่าวหลายข่าวที่จะมาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้สดับรับชมกันเนาะเพราะเพราะว่า ก็ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์หลายวันตอนแรกว่าจะไม่ขึ้นหรอกนะครับว่าจะไม่ขึ้นก็ขึ้นนิดนึงแล้วกัน นะครับแม่ๆหลายคนก็คิดถึงก็เลยให้ขึ้นนิดนึงก็เลยมาขึ้นคุย เอฟ ซี มีข่าวหลายข่าว มีข่าวหลายข่าวก็อยากจะคุยพูดคุยนะครับนะมันถึงเวลาแล้วครับทุกท่านครับมันถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาแล้วที่ที่เราควรที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับมันถึงเวลาที่ที่ผมจะต้องพิสูจน์ ในฐานะของลูก หนีบูมาไม่มีตังค์ซื้อกระเป๋าอ่ะ <laughs> โอ้โหพี่แม่ม ผมไม่ อุดหนุนน้องมันหน่อยช่วยน้องหน่อยกัญญากรสวัสดีครับสวัสดีคนเลยครับเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะแม่แม่ใครเข้ามาก็กดไลค์ผมด้วยนะครับใครเข้ามาก็อย่าลืมนะ ตอกบัตรให้หน่อยให้ผมหน่อยนะครับคือตอนนี้ผมโดนรายงานช่องอย่างหนักเลย ผมโดนรายงานช่องอย่างหนักก็ขอบคุณทุกคนที่ยังเข้ามาดันเข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์ให้ผมช่องผมไม่โดนเวฟโดนอะไรถูกทุกทางที่จะ เข้ามาปิดกั้นผมนะครับนะเมื่อกี้นี้ผมก็ส่งหนังสือไปทาง YouTube แล้วแหละทาง YouTube เนี่ยเขาส่งหนังสือมาว่าให้ให้ทาง YouTube ช่วยอะไรไหม ผมก็พิมพ์เข้าไปบอกว่าให้ทาง YouTube ให้ให้ลบเว็บให้หน่อย ให้ลบเว็บให้หน่อยพี่ลีอาสวัสดีครับพอดีมันมีพวกเว็บพนันอะไรพวกนี้มันเข้ามาคอมเมนต์ปักลิงก์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ได้ส่งหนังสือไปทาง YouTube ซึ่ง YouTube มันเด้งมามันรู้เลยว่าผมมาทำอะไรอยู่ YouTube ก็เด้งมาให้ผมกรอกเข้าไปผมก็เลยกรอกเข้าไปว่าให้ลบลบอ่าบล็อกคอมเมนต์หน่อยสวัสดีครับพี่ร้อยเอ็ดป่าภัยสวัสดีครับสวัสดีท่านครับสวัสดีคนเลยนะครับสวัสดีแม่แม่ทุกคนเลยนะครับนะ อ่ะวันนี้ผมจะเปิดตัว คนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ พี่เคเอ็นสวัสดีครับครูทีสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีทุกทุกคนทุกคนเลยนะครับ พี่วิษณุบินอินดาสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมผมไม่ขอบคุณไม่ได้เลยเดี๋ยวผมรอเพื่อนๆก่อนเนาะ รอเพื่อนๆกันนิดนึงเพราะว่า ผมมันทำให้ผมมีกำลังใจที่จะสู้อ่ะ มันทำให้ผมมีกำลังใจมันทำให้ผม มีที่ปรึกษา ต้องบอกว่าผมมีที่ปรึกษาที่ดีเลยนะครับผม ผมมีที่ปรึกษาที่ดีในไหนไหนวันนี้ผมก็จะจะพูด ขอบคุณที่ปรึกษาหน่อยในการลงใต้ครั้งนี้ก็ขอบคุณมากๆเดี๋ยวรอเพื่อนๆก่อนเนาะรอเพื่อนๆก่อนวันนี้ผมมีหลายเรื่องวันนี้ก็ไปศาลมาเดี๋ยวเรามาคุยด้วยครับเรื่องเรื่องนั้นด้วยนะหลายๆเรื่องเลยก็รอเพื่อนๆก่อน จะได้คุยกันทีเดียวครับวันนี้ก็นะครับ อาจารย์อิทาอาจารย์เอฟซีให้ผมกินน้ำเยอะๆผมก็วันนี้กินน้ำไปลิตรครึ่ง ให้กินน้ำขอบตาจะได้ไม่ดำอาจารย์บอก อาจารย์ทั้งสองให้กินน้ำไม่เยอะก็กินน้ำอยู่ กดให้แล้วแอทีด้วยนะคะทุกท่านครับกดไลค์ผมด้วยนะครับพี่ วิษณุสวัสดีครับสวัสดีพี่ลีอาเนาะเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยเพราะว่ามันมีหลายเรื่องที่ผมจะต้องพูด มีหลายเรื่องที่ผมจะต้องคุยเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีฝ่า เอฟ ซี ครับเพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลากติกาง่ายๆแม่ๆทุกคนเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยเนาะการที่ผมให้กดไลค์เนี่ยมันเพื่อมันมันเพื่อ เพื่อที่ให้ เอ ไอ มันจับว่า ไลค์เนี่ยมีคุณภาพถ้าเราเข้าไปเนี่ยผมเห็นหลายช่องก็ไม่บอกให้กดไลค์นะผมก็เข้าใจเขาเนาะบางคนก็ไม่ได้หวังยอดไลค์ ไม่ได้หวังยอดวิวอันนี้ผมเข้าใจแต่แต่ช่องผมเนี่ยคือ ให้กดไลค์ให้กดไลค์ให้หรือว่าอะไรเงี้ยมันเพื่อ เพื่อป้องกันการรายงานแล้วก็เพื่อป้องกัน เอ ไอ เพื่อให้ เอ ไอ เอ ไอ รู้ว่าคลิปของเราเนี่ยมีคุณภาพพอ นะครับเขาก็จะเปิดการมองเห็นให้นะครับการที่ให้กดไลค์เนี่ยนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้น กระตุ้นสัญญาณด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเพื่อนนะครับขอหัวใจสามดวงรัวๆครับคนที่เข้ามาแล้วขอหัวใจรัวๆสามดวงนะครับทุกท่าน อืมนะครับ กดไลค์แพรท้อเปิดการมองเห็นค่ะ พี่รอนสวัสดีครับพี่รอนสวัสดีโอ้โหพี่รอนได้รางวัลพี่ลีอาได้รางวัลไหมช่องน้องบูม พี่รอนได้รางวัลได้รางวัลไหมครับใครเข้ามากดไลค์ผมด้วยเนาะวันนี้ นะครับกดไลค์ผมด้วยนะครับซึ่ง ก็ขอบคุณทุกคนเนาะวันนี้เดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องสำคัญวันนี้ผมมีเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนเนาะเอาเรื่องแรกก่อน เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่อาชญานิยาย ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังคุณยายสอนประดิษฐ์สวัสดีครับ สวัสดีแม่ๆทุกคนเลยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับนะพี่รอนกับพี่ลีอา ทักทาย เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวผมจะได้เข้าเรื่องสิ่งที่ผมพูดไปต่อไปนี้เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับเป็นเพียงแค่อาชญานิยายตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรส ในการรับชมรับฟัง นะครับ ในการรับชมรับฟัง ซึ่งซึ่งวันนี้ เอฟ ซี ครับก็นะครับใครเข้าใจว่าสิ่งที่ผมจะบรรยายต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานกดเลขหนึ่งมาครับ กดเลขหนึ่งเพื่อยืนยันนะครับให้ทุกคนเข้าใจโดยพร้อมเพรียงกันถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามเนาะ เออนะครับเออกดเลขหนึ่งมาครับเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงนิทานครับ อืมเดี๋ยวนี้ผมให้ เอฟ ซี ดูเลยด้วยนะครับวันนี้ก็มีหลายเรื่องที่จะพูด ที่จะคุย นะครับเดี๋ยวอ่ะเอาเรื่องแรกเลยนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเนาะทุกคนเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเพื่อนๆขึ้นไลฟ์กันเดี๋ยวมันจะชนกันผมขอขึ้นไม่นานสักสี่สิบนาทีสักห้าสิบนาทีเนาะ สามสิบเอาเรื่องแรกก่อนเนาะเอาเรื่องแรกก่อนเนาะก็ขอบวันนี้ก็ไปศาลมานะครับนะไปศาลไปไต่สวนมูลฟ้องมา ในคดีที่ขาหมูนะครับได้ฟ้องยูทูบเบอร์นะครับคนหนึ่ง นะครับในช่วงช่วงนั้นพี่กนิกาสวัสดีครับ นะครับก็ไต่สวนมูลฟ้องวันนี้ก็ศาลก็ได้มี วันนัดให้ก็คือ อ่า คดีจะมีมูลไม่มีมูลก็คือวันที่แปดเมษายนศาลจะ ให้ไปฟังคำสั่งว่ามีมูลหรือไม่มีมูล นะครับประทับประทับรับฟ้องหรือไม่ประทับรับฟ้องก็เป็นวันที่แปดเมษายน เดือนหน้านี่เองก็ไม่ไกลครับก็อีกประมาณเดือนหน่อยๆ เดือนเศษ นะครับวันนี้ก็ อยู่ที่ศาลตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่ายสี่โมงนะครับสี่ชั่วโมงเต็มๆนะครับแล้วก็ไต่สวนนะครับไต่สวนตั้งแต่บ่ายสอง ไต่สวนประมาณสองชั่วโมง นะครับสองชั่วโมงหน่อยๆ สองชั่วโมงนิดๆสองชั่วโมงครึ่งครับไต่สวนมูลฟ้องในคดีที่ผมฟ้องไปก็ ก็ ผมก็คงผมเชื่อมั่นในพยานหลักฐาน ผมเชื่อมั่นในพยานหลักฐานที่ผมได้เสนอศาลไปนะครับ ครับก็รอผลในวันที่แปดเอ้ยวันที่แปดนะครับแปดเมษายนเนาะเราก็จะได้รู้ว่า จะมีมูลหรือไม่มูลเราก็ต้อง รอฟังคำสั่งศาลส่วนผมก็คงจะไม่นำเรื่องในศาลออกมาเสนอ อะไรยังไงก็ให้ เอฟ ซี ได้ติดตามเข้าใจว่าสิ่งที่ผมฟ้องเนี่ยคือไม่ใช่ฟ้องคอนเทนต์ นะครับเราฟ้องตรงเราฟ้องเพื่อปกป้องสิทธิ์ของครอบครัวเรา นะครับปกป้องลูกเราปกป้องเมียเรา นะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าไม่ได้ฟ้องคอนเทนต์นะครับเราเสียเงินฟ้องนะครับเพราะฉะนั้น ใครจะมองว่าเป็นคอนเทนต์ก็แล้วแต่เขานะอันนี้คือเรื่องแรกเนาะเรื่องอีสาน แล้วก็ เรื่องที่สองนะครับนะการที่ผมจะลงไปใต้ในครั้งนี้ ก็โอ้โหนะครับโดน โดนขู่โดนแช่ง โดนสาปแช่งโดนสารพัดสารเพ อ่ามาขู่ผมบ้างมาอะไรบ้างนะครับมาแบบว่าอืม หลายเรื่องหลายราวนะครับใน ในไลฟ์สดของแต่ channel โดยเฉพาะป้าบานตลาดไทยนะครับก็ ทำคลิปนะครับนะเออนะครับ ต่างๆนานานะครับเพื่อที่ออกมาขู่ผมบ้างอะไรผมบ้าง ก็อยากจะฝากไปถึงนะครับ ป้าป้าคนหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่า อ่ะอันดับแรกเลยนะครับอันดับแรกเลยต้องต้องต้องอันนี้จากจากความรู้สึกนะ ต้องขอบคุณขอบคุณนะครับทีมงานอาจารย์เอ็มอาจารย์อีธานด้วยนะครับแล้วก็ ช่องจันสีแล้วก็จันสีด้วย นะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่ที่พยายามที่ คือแกก็กลัวผมอ่ะจะไปแบบพลาดอ่ะแกก็เป็นด้วยความที่แกก็คงเป็นห่วงแหละ กลัวจะไปแบบพลาดก็ได้ชี้แนวทางให้ว่าไปยังไง ไปแบบไหน เข้าหาใครอะไรยังไงทำอะไรบ้างทำทำหนังสือยังไง ก็ต้องก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองขอบคุณขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณอาจารย์เอ็มอาจารย์อี แล้วก็เจ๊จันสีด้วยนะครับเจ๊จันสีด้วยที่ที่ที่อ่า อ่าเป็นที่ปรึกษาให้แล้วกันนะครับเป็นที่ปรึกษาให้ครั้งนี้กันนะครับนะ พี่มาตีสวัสดีครับนะครับก็ก็ขอบคุณอาจารย์เอ็มอาจารย์อีแล้วก็ อ่าเจ๊จันสีด้วยครับก็ฝากทุกคนไปติดตามช่องช่องจันสีนะครับด้วยใน เอฟ ซี ครับนะเขาขอบคุณเป็นทั้งชี้แนะ แนะนำ นะครับ เราต้องไปอย่างนี้เราต้องไปอย่างนั้นเราจะไปเราจะไป ให้เขาเยาะเย้ยเราเพราะว่าการที่ผมจะไปครั้งนี้มันมีคนรอซ้ำเติม มันมีคนเห็นด้วยแล้วก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะครับที่รอจะซ้ำเติมอยู่พี่กิ้งกากิ้งกิ้งกาน้อยสวัสดีครับพี่จางสวัสดีครับพี่พยาวสวัสดีครับใครใครเข้ามาก็ฝากกดไลค์นะดันไลค์สักห้าร้อยไลค์ผมดีใจแล้ว ดันไลค์ผมสักห้าร้อยไลค์ผมก็ดีใจแล้วครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่ผมไปนะผมมั่นใจมากว่า ว่าว่า ว่าไปแบบถูกหลักเข้าตามตอกออกตามประตูเราเข้าหาผู้ใหญ่ นะครับเข้าหาผู้ใหญ่เราไปแบบถูกกฎหมายเราไม่ได้ไปแบบเถื่อนๆ นะครับพี่หนูดีสวัสดีครับเราไม่ได้ไปแบบเถื่อนๆอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับแล้วก็ผมจะมีทีมงานผมไปด้วยนะครับ มีทีมงานผมไปด้วยนะครับก็มี มีคนมาเป็นเพื่อนนะครับไม่ต้องห่วงแต่ผมยังไม่เปิดตัวเป็นใครแล้วกัน ผมยังไม่เปิดตัวว่าเป็นใครแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นการไปของผมในครั้งนี้ผมยังไม่ได้ไปเลยนะครับ ผมถูกข่มขู่เขาแล้ว ทุกท่านครับ เอฟ ซี ครับสัญญาณมันกระตุกไหมครับ กระตุกไหม ทำไมหน้าจอผมกระตุกครับ ทำไมหน้าจอผมกระตุกครับพี่จันดีสวัสดีครับพี่ภัยพุทธาสวัสดีครับทำไมหน้าจอผมกระตุก เอฟ ซี กระตุกไหมครับสัญญาณชัดไหม สัญญาณชัดกันไหมครับ